สวัสดีครับต้อนรับสู่เรื่องดังหลังข่าวนะครับคืนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมสัตคุณ ดำเกลี้ยงครับและสวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook ด้วยนะครับร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกับเราได้นะครับ เรื่องดังหลังข่าวคืนนี้ครับเรามาติดตามความคืบหน้ากรณีกลุ่มผู้ขับขี่แท็กซี่โดยสารในนามสมาคมวิชาชีพรถยนต์สาธารณะแท็กซี่ที่ได้ร้องขอต่อกระทรวงคมนาคมและกรมการขนส่งทางบกให้ภาครัฐพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับให้บริการแท็กซี่ออนไลน์โดยภาครัฐเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน หรือแพลตฟอร์มเองนะครับทางสมาคมวิชาชีพรถยนต์สาธารณะแท็กซี่เขาเชื่อนะครับว่าหากภาครัฐมีแอปพลิเคชันให้บริการแท็กซี่จะเป็นทางเลือกให้ผู้ใช้บริการและส่งเสริมอาชีพให้กลุ่มผู้ขับขี่แท็กซี่ได้มีช่องทางในการทำมาหากินโดยไม่ต้องถูกเอาเปรียบจากแอปพลิเคชันที่เป็นของต่างชาติครับเรื่องนี้มีหลายมิติมีหลายมุมครับคุณผู้ชมทั้งในเรื่องการพัฒนาการปรับตัวของผู้ขับขี่แท็กซี่ให้ทันยุคทันสมัยการพัฒนาการให้บริการรวมไปถึงข้อกฎหมายระเบียบ กฎเกณฑ์ต่างๆที่กลุ่มผู้ขับขี่แท็กซี่เรียกร้องมานานหลายปีนะครับ ยกตัวอย่างเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วครับสมาคม วิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่เนี่ยเขาไปยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมการขนส่งทางบกขอให้กรมการขนส่งทางบกดำเนินการ2ข้อนะครับก็คือระงับการให้บริการแอปพลิเคชันที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนและขอให้บังคับใช้กฎหมายดำเนินคดีแพ่งและพาณิชย์กับบริษัทเจ้าของแอปพลิเคชันที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายต่อมาทางบริษัทเอกชนก็ได้ทยอยไปยื่นขอใบอนุญาตเพื่อขอรับรองแพลตฟอร์มจากกรมการขนส่งทางบกนะครับ แต่ในทางกฎหมายคุณผู้ชมครับก็เป็นประเด็นที่สมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่ เขามองว่าไม่เป็นธรรมครับโดยเฉพาะการปลดล็อกให้รถยนต์ส่วนบุคคลหรือว่ารถป้ายดำมาให้บริการสาธารณะผ่านทางแอปพลิเคชันได้จะส่งผลกระทบต่ออาชีพแม้ผู้ขับขี่แท็กซี่บางส่วนไปสมัครให้บริการผ่านแอปเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้โดยสาร แต่สิ่งที่สมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่กังวลก็คือมาตรฐานทางกฎหมายกฎระเบียบอยากให้ภาครัฐวางเงื่อนไข การ อนุญาตให้รถยนต์ส่วนบุคคลเหมือนกับรถแท็กซี่เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันครับหมายถึงออกกฎเกณฑ์ให้เหมือนกันทั้งรถป้ายดำและรถป้ายเหลืองนะครับอย่างเช่นการจดทะเบียนรถหลักฐานการจดทะเบียนรวมไปถึงขั้นตอนของการนำรถยนต์ส่วนบุคคลมาจดทะเบียนเป็นรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันนั้นมีขั้นตอนที่ง่ายเกินไปครับเขามองอย่างนั้นนะครับขณะที่แท็กซี่ป้ายเหลืองถูกบังคับให้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์หลายอย่างจนกลายเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับอย่างเช่นค่าเช่าซื้อรถติดตั้ง GPS ค่าภาษีค่าประกันภัยที่แพงกว่ารถปกติครับ เราได้ติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องครับและพยายามติดต่อไปยังกรมการขนส่งทางบกนะครับหลังกลุ่มผู้ขับขี่แท็กซี่ไปทวงถามเรื่องนี้ที่กรมการขนส่งทางบกเมื่อปลายเดือนเมษายนครับและครั้งล่าสุดเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมนะครับแต่ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะเรื่องข้อกฎหมายที่บังคับใช้นั้นแตกต่างกันผมได้พูดคุยกับคุณวรพลแกมขุนทศรักษาการนายกสมาคมวิชาชีพรถยนต์สาธารณะแท็กซี่เกี่ยวกับสาเหตุที่ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับซึ่งทางสมาคมแท็กซี่ เน้นย้ำนะครับว่าต้องการให้กระทรวงคมนาคมปลดล็อกเรื่องกฎหมายเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมครับ พี่วรพลครับก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าทางสมาคมเองมีการเรียกร้องเกี่ยวกับแอปพลิเคชันเรียกรถแต่ว่าดูเหมือนว่าปัญหานี้ทางกลุ่มแท็กซี่เองก็เงียบหายไปเรื่องนี้เหมือนไม่ค่อยได้มีความคืบหน้าทางเราเองก็ไม่ได้ติดตามสักเท่าไหร่นักความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อน
คือในปัจจุบันก็เรื่องของแอปพลิเคชันนะครับผมที่เรา มีปัญหาเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหากับแอปพลิเคชัน แต่เรามีปัญหากับการนำรถยนต์มาจด มาวิ่งเข้าร่วมแอปพลิเคชันรถยนต์ส่วนบุคคลป้ายดำที่เราเรียกว่ารถป้ายดำ
ครับรถป้ายดำคือรถทั่วไปรถบุคคล
นะครับ คือรถทั่วไปมาวิ่งรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันแล้ว มาส่งผลกระทบนะครับต่อ คนขับแท็กซี่มาส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการแท็กซี่ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นรถรับจ้างโดยถูกต้องนะครับซึ่งกฎกระทรวงและพระราชบัญญัติรถยนต์กำหนดไว้มาตรา 4 ในเรื่องของรถยนต์จะนำมาจดทะเบียนเนี่ยนะครับในมาตรา 4 จะต้องเป็นรถแบ่งเป็นประเภท
ครับ
นะครับ ส่วนรถยนต์ที่เราพูดกันเห็นว่ารถป้ายดำป้ายดำรับจ้างเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นนานมาแล้ว
ครับ
นะครับจนมาปีพ.ศ. 2535 นะครับ ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ในยุคนั้นสมัยนั้นอ่ะพ.ศ. 2535 เด็กบางคนที่โตขึ้นมาจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้จักหรอกว่ารถป้ายดำคืออะไร แล้วมันก็ย้อนยุคมาให้เห็นวันนี้ไงนี่แหละคือรถป้ายดำ ที่ไม่ต้องมีมิเตอร์
ครับ
ปี 2535 นั้น ก็เลยหยิบยกรถป้ายดำทั้งหมดที่ไม่มีมิเตอร์ ที่ไม่มีสังกัดไม่มีกลุ่มให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มสังกัด แยกประเภทเป็นรถบุคคลกับรถนิติบุคคล
ครับ
ก็เลยนิติบุคคลเนี่ยก็คือสหกรณ์ ที่เราติดปากว่าสหกรณ์แท็กซี่
ครับ
แล้วก็ติดปากว่าแท็กซี่บุคคลใช่ไหม กลุ่มนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2535 2535 เนี่ยก็จะเป็นกำหนดว่าด้วยรถยนต์จดทะเบียนเป็นรถรับจ้างสาธารณะ บรรทุกคนโดยสารไม่เกิน 7 คน
อืม
พ.ศ.
อืม
2535 กำหนดเรื่องของราคาค่าโดยสาร
ครับ
เริ่มต้นมาเลย
อืม
คือสตาร์ทที่ 35 บาท
ครับ
มาจนถึงวันนี้ก็ยังสตาร์ท มิเตอร์ 35 และก็ไม่มีขยับขึ้นไปเป็น
อืม
40 50 เหมือนกับ
อืม
ปัจจุบันนี้มันจะมีการกำเนิดเกิดใหม่ก็คือรถป้ายดำมาจดทะเบียนเป็นรถรับจ้าง
ครับ อืม
ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. 2564 ซึ่งเป็นการออกกฎกระทรวงที่ไม่มีกฎหมายรับรอง
อืม อืม
เพราะอะไรครับ กฎหมายไม่มีรับรองเพราะอะไรเพราะกฎกระทรวงเนี้ยออกโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมใช้อำนาจในพระราชบัญญัติรถยนต์มาตรา
อืม
5 ซึ่งมากำหนด
อืม
ลักษณะรถ และก็กำหนดเรื่องของรถแล้วก็กำหนดเรื่องของ
อืม
ป้ายทะเบียนรถกำหนดเรื่องของสีรถ
ครับ
กำหนดเกี่ยวกับตัวรถและตัวบุคคล
ครับอะไรที่พี่วรพลไปดูข้อกฎหมายดูกฎกระทรวงดูประกาศ ดูพวกนี้แล้วเปรียบเทียบกันยังไงครับว่าส่วนอะไรที่มันไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่ามันไม่สอดคล้องกันยังไงบ้าง
คือกฎกระทรวงเนี่ยมี2ฉบับ
ครับ
สำหรับรถแท็กซี่ สั้นๆว่าฉบับหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งประกาศกฎกระทรวงล่าสุดของแท็กซี่เนี่ยคือปี 2560 รถที่จะต้องจดทะเบียนแท็กซี่เนี่ย
ครับอืม
จะต้องมีคุณลักษณะอย่างไรกำหนดอะไร
อืมอันนี้เป็นประกาศกระทรวง
เป็นประกาศกระทรวงแล้วประกาศกระทรวงก็ล้อมาจากพระราชบัญญัติรถยนต์พ.ศ.
ครับ ครับอืม อืม
2522 ซึ่งเป็นกฎหมายฉบับที่นานมาแล้ว ยังไม่ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอะไรเลยซึ่งเราเองก็เรียกร้องตลอด
อืม อืม
ให้ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับช่วยหน่อยได้ไหมเราเดือดร้อน
อืม
เพราะกฎพระราชบัญญัติรถยนต์ฉบับที่ ผ่านมาปี 2552 เนี่ย ปัจจุบันเนี้ยปี 2566 แล้ว
อืม
ค่าครองชีพเอ่ยหรือค่าเรียกว่า
อืม
ต่างๆเนี่ยมันปรับขึ้นหมดแล้ว
ครับ
ทีนี้ไอ้ส่วนเราเนี่ยก็อยากจะให้มันพัฒนา คนขับตามที่เป็นยุคนวัตกรรมแบบใหม่ๆนะเราก็เลยอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือในเรื่องของการสร้างแอปพลิเคชัน
อืม
เป็นของรัฐเพื่อสนับสนุน
อืม
นะประชาชนคนรัฐที่ทำงานสาธารณะ
ครับ อืม
เกี่ยวกับสาธารณะทั้งหมด
ครับพอจะนึกภาพออกว่าตอนนี้คือคนที่มีรถ
ครับ
ไปลงทะเบียนไปสมัครเกี่ยวกับแอปพลิเคชันเรียกรถซึ่งเป็นของเอกชน
ครับ ครับ
ทางผู้ประกอบการทางสมาคมแท็กซี่เองก็มองว่าอยากให้ภาครัฐเนี่ยสร้างแอปพลิเคชันเป็นของคนไทยเป็นของหน่วยงานเพื่อให้เป็นทางเลือกของกลุ่มพี่น้องแท็กซี่
ครับ
เพื่อให้มีรายได้เพิ่มในยุคที่สังคมเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ครับ
ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลง
อือหือ
เมื่อมันเป็นนวัตกรรมที่ดีขึ้นเนี่ยคนที่จะใช้รถเขาก็สามารถแข่งขัน นะ
ครับอืม
กับกลุ่มหนึ่งซึ่งตอนนี้อีกกลุ่มหนึ่งเขามีการพัฒนาไปแล้วเนี่ยคือกลุ่มรถป้ายดำ ตอนนี้กฎกระทรวงก็ออกมาเมื่อปี 2564 ก็คือเรื่องเกี่ยวกับกฎกระทรวงรถยนต์รับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ.
อืม
2564 ออกโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ
ใช้มาตรา 5เนี่ยออกมาเนี่ยแต่ในส่วนที่บอกว่าผิดกฎหมายเนี่ยมันคือผิดอะไร
อืม
ผิดตัวที่กฎกระทรวงไม่มีกฎหมายรับรองบังคับใช้กับเจ้าของแอปพลิเคชัน
ครับ
แต่มีอำนาจบังคับใช้เฉพาะกับรถ คือต้องแยกสองประเภทนะครับ
อืม
ประเภทที่หนึ่งก็คือตัวรถเนี่ยกรมขนส่งและกระทรวงคมนาคมเนี่ยสามารถบังคับใช้กฎหมายได้เลยทันที
ครับ
ตามพระราชบัญญัติรถยนต์
อืม
ในการใช้รถยนต์
ครับ
แต่ในทางตรงข้าม
อืม
คือผู้มาให้บริการก็คือแอปพลิเคชัน
อืม
เจ้าของบริษัทแอป
อืม
คือทางกฎกระทรวงเนี่ยไม่ได้เขียนครอบไว้ว่าจะต้องมีข้อบังคับอะไร
อืม
กับแอปที่ทำผิดกฎหมาย
ครับ
ทำผิดกฎหมายอะไรล่ะทำผิดกฎหมายรถยนต์
อืม
แต่ พอเราไปทวงถามเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายกับแอปพลิเคชันที่นำรถผิดกฎหมาย
อืม อืม
โดยไม่มาจดทะเบียนตามกฎกระทรวงเนี่ย
อืม
นะครับยังมีให้บริการเป็นแสนแสนคันเนี่ยทั่วประเทศไทย
อืม
ผมพูดว่าเป็นแสนคันเพราะตัวเลข ที่มันวิ่งอยู่เนี่ยไม่มีใครรู้หรอกแต่รู้คือเจ้าของแอป
ครับ
แต่วันนี้ ถ้าจะให้เอาแบบชัดๆกระทรวงคมนาคมมีอำนาจเต็มๆเนี่ย
อืม
ก็ต้อง ออกนะครับ ออกเป็นหมายเรียกหรือหมายค
ครับ อืมอืมอืม้
นไปที่แอปว่าตอนนี้รถที่วิ่งในแอปพลิเคชัน
อืม
ที่เป็นรถผิดกฎหมายโดยที่ไม่จดทะเบียนตามกฎกระทรวงกำหนดเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่
อืม
กฎหมายตัวนี้เข้าไปไม่ถึงเจ้าของแอปพลิเคชัน
ครับ
นี่คือผลกระทบของผู้ประกอบการรายเก่าคือแท็กซี่เนี่ยเขาเสียเปรียบ
ครับอืม อืม
เข้าเกณฑ์ว่าเขาถูกกฎหมายทุกอย่างแต่กลุ่มเนี้ย
อืม
ไม่มาทำตามกฎหมายทั้งที่กฎกระทรวงออกให้แล้วแต่คุณก็ไม่เข้า
ครับ
มาบังคับใช้ นะคุณเองก็ไม่บังคับใช้ รถของคุณ
ครับ
รถของคุณก็คือรถคนของเราแต่แอปของคุณคืออยู่ต่างประเทศ
ครับ อืมอืม
คือที่ได้ข้อมูลมาเวลาเราเข้าประท้วงเราไปประท้วงเนี่ย
ครับ
เราไปเรียกร้องเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลจากขนส่งหรือได้ข้อมูลจากคมนาคมว่า รถกลุ่มนี้เราก็พยายามบังคับ
อืม
ใช่อันนี้ถูกต้องแต่คุณไม่ไปบังคับแอป
อืม
ยังไม่เคยมีคำพูดจากกระทรวง จากกรมว่าตอนนี้ผมได้บังคับไปที่แอป
อืม อืม
คือมีคำเดียวว่าได้ทำหนังสือไปถึงแอป
อืม
ให้แอปเนี่ยทำตามกฎกระทรวง
อืม
แต่มันไม่มีกฎหมายไปบังคับแอปไง
ครับ
มีแต่หนังสือถึง
ครับเอ๊ะผมถามหน่อยข้อแตกต่างตะกี้คุยกันน้องรอบข้อแตกต่างการจดทะเบียน รถที่จะไปร่วมกับแอป
ครับ
กับรถแท็กซี่ทั่วไปนะครับมันแตกต่างกันยังไงครับพี่ที่ดูที่พี่บอกว่ามันกฎหมายมันดูแตกต่างดูไม่ค่อยเป็นธรรมกันเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าพูดถึงเรื่องกฎกระทรวงนะครับกฎหมายเนี่ยคือเป็นพระราชบัญญัติรถยนต์พ.ศ. 52อันนี้คือภาพกว้างๆของกฎหมาย
ครับอืม
แต่มาย่อให้แคบลงเนี่ยให้กระชับขึ้นคือกฎกระทรวง
ครับ
รถยนต์พ.ศ. 2560ของรถยนต์รับจ้างผ่านรถยนต์รับจ้างสาธารณะบรรทุกผู้โดยสารไม่เกิน 7คนเนี่ยคือแท็กซี่เนี่ย
อืม อืม
ประกาศใช้กฎกระทรวงปี 60 แล้วก็ระเบียบกรมก็ออกมาใช้ปี
อืม อืม
60นะครับอยู่ในกฎกระทรวงเนี่ยภายใต้กฎกระทรวงมันจะมีระเบียบกรมประกาศออกมาเป็นระเบียบแล้วก็บังคับใช้ตามกระทรวง
ครับ อืม
มันจะแตกต่างกันกับรถกฎกระทรวงพ.ศ. 2564รถยนต์รับจ้างป้ายดำเนี่ยนะครับผมเรียกป้ายดำสั้นๆเลยนะเราจะใช้คำสั้นๆให้พี่น้องเนี่ยเข้าใจง่าย
อืม ครับ ครับ
รถป้ายดำ คือจะนำมาจดทะเบียน ก็คือตอนนี้ทางขนส่งเขาก็รับจด
อืม
แต่รถป้ายดำก็คือไม่ต้องมีอะไรมากมายหมายถึงว่าคุณเอาแค่ใบขับขี่ฐานะคุณมา
อืม ครับ
คุณเอาแค่สำเนารถที่อยู่ในเก๊ะคุณอะมาขึ้นจดเป็นรถรับจ้างซึ่งตรงจุดนี้
เออ สองอย่าง
เราเองก็เห็นว่ามันแตกต่างเราเองก็เห็นว่า
ครับ อืม
มันไม่ได้ทำแบบแท็กซี่
อืม
นะครับซึ่งรถสามารถนำมาจดทะเบียนได้ ไม่มีกำหนดอายุปีรถ
อืม
ไม่มีกำหนดไมล์กิโลรถ
อืม
ตั้งแต่รถออกจากโรงงานหรือจะเป็นรถกี่ปีก็ช่าง
ครับ
สามารถนำมาจดแต่ให้วิ่งได้ไม่เกิน9ปีนั่นคือรถในกฎกระทรวงของ
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์พ.ศ.
อืม
64เนี่ย
ครับ
แต่รถแท็กซี่60เขาบอกว่า รถที่จะนำมาจดเป็นแท็กซี่
อืม
จะต้องมีเล่มทะเบียนมา
เรียมตัวจริง
เล่มตัวจริงจากไฟแนนซ์
ครับ
มาขึ้นที่ขนส่ง
อืม
มาลงเล่ม
ครับ
นะครับและก็ รถที่ออกจากโรงงานมา ตั้งแต่จดทะเบียนวันแรกจนไม่ถึงถึง2ปีแต่ไมล์กิโลห้ามเกิน 20,000 กิโล
เท่ากับต้องเป็นรถใหม่เอี่ยมเลย
ต้องเป็นรถใหม่เอี่ยมเลยนี่คือความแตกต่างแต่มันรู้ไหมครับว่าทางตรงข้าม
ครับ อืม
เนี่ยรถแท็กซี่เสียเปรียบ
อืม
คือเรื่องของราคา รถใหม่มันก็ต้องแพงกว่ารถเก่า
อืม ครับ
ถูกไหมแต่รถเก่าของแอปราคา100,000 200,000ก็ซื้อมาจดทะเบียนได้
อืม
ทีเนี้ย ทางผมเนี่ยเรียกร้องไปว่าทำไมมันคนละมาตรฐานซึ่งถามว่ารถวันนี้ตามโชว์รูมเต็นท์มือสอง
อืม ครับ
ทั่วเมืองไทยเนี่ย มีมากมายกว่าล้านคันหลายล้านคันด้วยซ้ำไปที่จอดไม่ได้ขายที่จอดไม่ได้วิ่งที่จอดไม่ได้ใช้
อืม อืม
นะคุณจะซื้อไปทำแอปก็ไม่ว่าจะซื้อมาทำแท็กซี่ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ากฎกระทรวงฉบับนี้เปิด
อืม
ปลดล็อก ที่บอกว่า2ปีกับ 20,000 กิโลเนี่ยปลดล็อกให้เป็นเหมือนกับรถป้ายดำคือ
ครับ
ตั้งแต่ซื้อไปป้ายแดงจนถึง9 ปี
อืม
คุณสามารถนำมาจดทะเบียนเป็นแท็กซี่ได้
ครับ
คนขับแท็กซี่เขาก็จะมีทางเลือกแล้วเขาจะซื้อรถแบบไหนรุ่นไหนสไตล์ของเขา
ครับ อืม
ตามสไตล์เขาชอบแล้วก็มาทำสีเป็นแท็กซี่
อืม
มันก็เท่ากับลดต้นทุนทำไมเพราะรถมือหนึ่งมันเป็นล้านมือสองอ่ะเป็นแสน
อือฮึ
เป็นหมื่นถึงแสนอ่ะอ้าวถ้าผมไปซื้อคันละแสนมาทำแท็กซี่แล้วผมก็วิ่งรับจ้างปกติทำสีใหม่รถใหม่ แล้วก็ สตาร์ท 35นะผมไม่ต้องไปผ่อนเพราะผมมีเงิน100,000
อือฮึ
บาทก้อนเดียวลงทุนกับแท็กซี่เนี่ยผมก็เก็บเงิน
ครับ
กินไปวันๆหนึ่ง
เอ๊ะเป็นไปได้ไหมตามระเบียบพวกนี้ก็อาจจะมองว่า เพื่อความสะดวกเพื่อให้ผู้บริโภคได้มีความสะดวกสบายเหมือนว่าเราเหมือนผมจะไปโบกแท็กซี่อ่ะผมได้ขึ้นรถใหม่ ตรงนี้ในมุมแท็กซี่มองยังไง
คือมัน มุมของคนขับอ่ะเขาก็
อืม อันนี้หนึ่งมาถึงผู้มุมผู้บริโภค
มุมของคนขับก็คือว่าผู้ที่ให้บริการ
ครับ
กับมุมผู้บริโภคที่ใช้บริการก็อยู่ที่เขาเลือก
ครับ
เป็นทางเลือกของเขา
อืม
เขาจะเลือกรถใหม่รถเก่า
ครับ
มุมคนขับเองถ้ารถราคาถูกเขาไม่ได้ไปนั่งซีเรียสเครียดกับการผ่อนรถเนี่ยเขาก็วิ่งสบายๆ
อืม อืมอืมอืม ครับ
เขาไม่จำเป็นต้องมานั่งมือกุมกระหมับ
อืม
ถูกไหมครับเขาไม่จำเป็นต้องมาปฏิเสธผู้โดยสารแล้ว
ครับ ครับ
เขาไม่จำเป็นต้องมามีผลกระทบกับเรื่องของค่าใช้จ่ายอื่น
อืม ครับ
เพราะเขาไม่จำเป็นต้องไปผ่อนให้กับไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเขาก็ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องเสียเขามีแต่ได้กับได้
อืม อืม ครับ อืม
รายได้เขาเข้าครอบครัวแล้วก็ไปจ่ายในตลาดไปจ่ายในเศรษฐกิจเขาเรียกว่าเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมมันดีขึ้น
ครับ
อย่างคนที่คิดว่าจะไปซื้อป้ายดำมาวิ่งแล้ววิ่งผ่านแอปอย่างเดียว กับราคารถเท่ากันนะแสนเท่ากันสมมตินะแสนเท่ากัน
ครับ อืมอืม
กับซื้อแสนเท่ากันไปทำเป็นแท็กซี่
อืม
แล้วคุณก็วิ่งรับได้ทั้งแอปพลิเคชัน
อืม
คุณก็วิ่งได้รับทั้งลูกค้าโบกข้างทาง
ได้สองทาง
ได้สองทางคุณจะเอาแบบไหน
อืม
ผมก็เลือกว่าเอาสองทางดีกว่าแล้วก็มีแอปจากส่วนกลาง รัฐบาลจัด สร้างแอปขึ้นมาเป็นแอปของคนไทย
ครับ
สร้างสวัสดิการขึ้นมาให้กับคนขับแท็กซี่ไทย แอปมันก็ต้องมีรายได้ของแอปอยู่แล้ว
ครับ
ค่าบริหารแอปมันก็มีอยู่แล้วแต่ส่วนที่เหลือล่ะ ส่วนที่เหลือที่ว่ามันมาจากไหนเงินอนาคต คนขับจะรับงานแอปเนี่ยจะต้องเติมเงินเข้าไปในแอป
ครับ
มันเป็นเงินอนาคตคือเขาเติมไว้รอเพื่อรับงานแล้วเงินพวกนี้ไปกองไว้ที่แอปแล้วอย่างน้อยเนี่ยรถ 200,000 คันเติมคนละ100 บาทเงินไปกองอยู่แอปเนี่ยเท่าไหร่แล้วเอา100 บาทไปคูณ 200,000 คัน
อืม
นะต่อครั้งเลยที่เขาเติมครั้งแรกเลย
ครับ
นั่นเงินตรงนี้มันจะไปลงทุนแล้ว พอมันเหลือจากการลงทุนปั๊บ ก็เอามาเป็นสวัสดิการกองกลางให้กับคนขับที่เป็นสมาชิกตัวเอง เพราะนั้นเนี่ยมันอยากให้คนขับแท็กซี่มีสวัสดิการดีความเป็นอยู่ดีปากท้องอิ่มกินนอนกินได้นอนหลับดีเนี่ยมันไม่ต้องมีความเครียดเรื่องของหนี้สินเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะให้มีการปลดล็อก
อืม
กฎกระทรวงของรถยนต์รับจ้าง ผู้โดยสารไม่เกิน7 คนพ.ศ.
ครับ
2560 ในข้อ
ปลดยังไงครับพี่
ปลดก็คือ ยกเลิกข้อ 4 ของกฎกระทรวง
ครับ
ที่ว่ากำหนดไว้เรื่องของรถยนต์จะมาจดทะเบียนเป็นรถจ้างสาธารณะเนี่ยคือต้องกำหนดรถใหม่ถึงรถ2ปีและใหม่ไม่เกิน 20,000 กิโลคือยกเลิกไป
ครับตัวนี้มันถ้าเกิดดู
ให้ขยาย
ในรายละเอียดของกฎหมายกฎระเบียบเนี่ย
ครับ
รถ2ปีก็เท่ากับรถใหม่อยู่แล้ว
รถใหม่อยู่แล้ว
ใช้ไม่เกิน2กิโลไม่เกิน 20,000 กิโลเมตรก็เท่ากับรถใหม่อยู่แล้ว
20,000 ครับมันก็ใหม่ ก็ราคาก็หลักล้าน
แล้วในมุมของแท็กซี่เองอยากให้แก้ไขเป็นยังไงครับ
ก็คือต้องการให้แก้ไขคือปลดล็อกตัวนี้
ครับ
ขยาย จากรถใหม่ไปถึง9ปี
9ปีอืม
เนี่ยคือขยายออกไป
อือฮึ
นี่กฎตัวนี้เราต้องการเน้นๆเลยเพราะเราจะมีทางเลือกให้กับกลุ่มรถป้ายดำเขาได้คิดแล้ว
ครับ
ฉันจะไปซื้อป้ายดำวิ่งผ่านแอปอย่างเดียวรอแต่งานแอปมันจะไหวไหม
อือฮึ
ทุกวันนี้ไม่ไหวนะครับ
ครับ
ผมถามพี่น้องคนขับป้ายดำที่ออกจากวงการขับแท็กซี่ไปขับป้ายดำ
อืม
รถโดนยึดนะ
ครับ
เพราะรอแต่งานแอป
อืม
บางทีงานมันมาน้อยแต่รถมันเยอะไง
ครับ
คือ supply และ demand เนี่ยมันไม่เท่ากัน
อืม
supply ความต้องการ supply ที่ผลิตคือรถที่มันเกิด
ครับ
demand ความต้องการของผู้โดยสารมันก็ไม่ได้มากขึ้น
อืม
เท่ากับตอนนี้มันผู้โดยสารบางคนเขากลัวเรื่องอะไรรู้ไหมฮะแอปพลิเคชันที่มาจากต่างชาติเนี่ย
ครับ
เขากลัวเรื่อง GP
อืม
คนขับก็กลัวเรื่อง GP
อืม
หัก GP เยอะ
อืม
บวกค่าโดยสารเพิ่มขึ้นเยอะ
ครับ
เพราะในกฎกระทรวงเขียนไว้
อืม
สามารถบวก service ได้ถึง200 บาทแต่
ครับ
วันนี้มันไม่ได้เป็นแบบที่ผมพูดมันเป็นมากกว่านั้น
ครับ
มันเป็นเยอะกว่านั้น
ยื่นหนังสือที่กระทรวงคมนาคมที่ไป2รอบรอบปลายเดือนที่แล้ว1รอบ
ครับ ครับ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม
ครับ
ที่ผ่านมานี่เองหมาดๆเอ๊ะไปทั้ง2รอบแต่ละรอบเนี่ยไปคุยกันมากกว่า1ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมง
ครับ ใช่ครับ
ไปคุยมาตั้ง2รอบเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ที่ผมไปเนี่ยผมไปนั่งพิจารณามากกว่าที่ผมจะได้นำเสนอ
อืม ครับ
เพราะว่าผมนำเสนอในเอกสารอยู่แล้ว
อืม
แต่ผมต้องการให้ทางรัฐบาลหัวหน้าหน่วยงานเนี่ยเขาจะตอบยังไง
อืม
สรุปแล้วเขาก็หาคำตอบผมไม่ได้
อืม
ในเรื่องเกี่ยวกับที่ผมถามว่า
ครับ
สรุปแล้วจะบังคับใช้ กฎหมายกับแอปพลิเคชันได้ไหม
อืม
คำตอบของเขาคือยังใช้ไม่ได้เพราะไม่มีกฎหมายรับรอง
อืม
อันนี้คือคำตอบที่ผมไม่ลืมเลยเพราะว่ามันได้ยินทุกวัน
ครับ อืม
ที่ผมไปได้ยินทุกครั้งที่ผมไป
อืม
ได้ยินมาตลอดตั้งแต่ประกาศกฎกระทรวงปี 64 ออกมาจนถึง 66 เนี่ย2
อืม
ปีได้ยินอยู่คำเดียวว่า ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายกับแอปพลิเคชันได้เพราะว่ามันมีกฎหมายฉบับของดิจิทัล
อืม อืม
และเศรษฐกิจเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยคือกฎหมายตัวเนี้ยเขาเปิดช่องทางให้
อืม
เมื่อเปิดช่องทางให้แต่ไม่มีไอ้กฎกระทรวงดิจิทัลเนี่ยเปิดช่องทางให้แต่พรบเนี่ยพรบของคอมพิวเตอร์เนี่ย
ครับ อืม
คือยังไม่มีบังคับ
ครับ
กับแอปที่มาเปิดการตลาดในประเทศไทยเลยณเพลานี้ขอใช้ว่าเพลานี้เลย
อืม อืม ในมุมของแท็กซี่ชมรมแท็กซี่เองก็บอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกฎหมาย ตัวพรบซึ่งต้องผ่านสภา เพราะฉะนั้นอำนาจที่ทำได้คืออำนาจของ กระทรวงถูกต้องไหมครับ ที่สามารถแก้ไขได้
อำนาจ กระทรวง
ประกาศกระทรวงแก้ไขหรือว่า
อำนาจกระทรวงเจ้ากระทรวงจะเป็นใครในปีนี้ 66 นี้
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะเป็นใครมาแก้ไข
โดยไม่ต้องรอกฎหมายผ่านสภา
โดยไม่ต้องรอกฎหมายสภาเลยอยู่ที่เจ้ากระทรวง
ครับ
ผมยินดีให้คำปรึกษา ยังไงก็ตามถ้ากฎกระทรวงฉบับนี้ยังไม่มีกฎหมายรับรองแต่คุณประกาศใช้มาตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน 2564
ครับในมุมของพี่วรพลคิดว่าเรื่องนี้ควรต้องเดินหน้าต่ออย่างไรครับ โดยเฉพาะรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเราจะเอาเรื่องนี้ไปสู่รัฐบาลใหม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านใหม่อย่างไร
ก็ผมก็จะนำเสนอเป็นนโยบาย7 ไอ้8ข้อเพราะผมมองว่า รถป้ายดำ ใครมาขับก็ได้ มันไม่เหมือนแท็กซี่เนี่ยจะมาขับจะต้องมีใบขับขี่สาธารณะตรวจประวัติอาชญากรอาชญากรรมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่คุณบอกว่าแอปพลิเคชันเราก็ตรวจใครตรวจให้คุณ ผมอยากถามว่าใครตรวจให้คุณเมื่อกฎหมายไม่รับรองคุณแล้วคุณจะเอาคนของคุณไปตรวจกับใครอ่ะ
เราคาดหวังกับข้อเรียกร้องนี้อย่างไงบ้างครับพี่ โดยเฉพาะกับรัฐบาลใหม่นะผมขอพูดไปถึงรัฐบาลใหม่แล้วกันเพราะว่าดูเหมือนว่าทางสมาคมเองก็ต้องการที่จะนำเรื่องราวนี้ไปร้องเรียนแล้วก็ไปขอความเป็นธรรมเรื่องกฎหมายเรื่องข้อระเบียบต่างๆกับรัฐบาลใหม่
ครับ คือผมเองเนี่ยผมมั่นใจนะถ้ารัฐบาล ผมมั่นใจ 50% เพราะอะไรครับเพราะว่าทิศทางของการเมืองเนี่ยมันคือการกำหนดการเดินทางการใช้ชีวิตของคนในประเทศนี่คือสิ่งที่ผมมองว่า 50% ก็อยากให้รัฐบาล ดูแลอาชีพหนึ่งซึ่งเป็นอาชีพเรียกว่า เป็นอาชีพพาคนเดินทาง แล้วก็ไปสู่เป้าหมายสู่จุดหมาย
เอาละครับเดี๋ยวเรายังคงเกาะติดรายการเรื่องหลังข่าวยังคงเกาะติดเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องครับแล้วก็โอกาสหน้าหวังว่าจะได้มาพูดคุยกับพี่วรพลในเรื่องนี้กันอีกในวาระถัดไปนะครับวันนี้ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ครับ ยินดีให้ข้อมูล ครับครับสวัสดีครับ
การเปิดให้มีรถยนต์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันก็เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนนำทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดตามแนวทางเศรษฐกิจแบ่งปันนะครับหรือที่เรียกว่า sharing economy ให้ประชาชนนั้นสามารถนำรถยนต์ส่วนบุคคลมาให้บริการรับจ้างได้อย่างถูกต้องครับขณะที่กรมการขนส่งทางบกก็ได้แนะนำประชาชนผู้ใช้บริการเลือกใช้บริการแท็กซี่และรถยนต์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีป้ายเหลืองหรือติดสติกเกอร์สัญลักษณ์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันครับ นายเสกสมอัครพันธ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกแนะนำประชาชนให้เลือกใช้บริการแท็กซี่ ที่ถูกต้องตามกฎหมายและเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางครับคุณผู้ชมรวมไปถึงการบริการที่เป็นธรรมและราคาที่เหมาะสมนะครับที่สำคัญทั้งคนขับและรถยนต์ต้องขึ้นทะเบียนครับถ้าไม่ขึ้นทะเบียนถือว่าผิดกฎหมายนะครับโดยสังเกตตัวรถต้องจดทะเบียนเป็นรถสาธารณะหรือป้ายสีเหลืองนะครับซึ่งมีการจดทะเบียนถูกต้องและทำประกันภัยที่คุ้มครองผู้โดยสารด้วยคุ้มครองผู้ขับขี่ด้วยผู้ขับรถต้องมีใบอนุญาตขับรถสาธารณะหรือใบขับขี่ที่ไม่หมดอายุผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนออกใบอนุญาตขับรถสาธารณะซึ่งข้อมูลคนขับรถบัตรประจำตัวและข้อมูลทะเบียนรถจะต้องถูกต้องและก็ตรงกันนะครับขณะเดียวกันครับกรมการขนส่งทางบกส่งเสริมให้ผู้สนใจอยากมีอาชีพ แท็กซี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถยื่นคำขอการจดทะเบียนเปลี่ยนประเภทรถเป็นรถยนต์รับจ้างได้นะครับที่สำนักงานขนส่งที่รถจดทะเบียนในกรุงเทพนะครับสามารถยื่นขอได้ที่สำนักงานขนส่งผู้โดยสารกรมการขนส่งทางบกครับส่วนภูมิภาคหรือว่าจังหวัดต่างๆครับคุณผู้ชมสามารถยื่นคำขอได้นะครับที่สำนักงานขนส่งจังหวัดผู้ยื่นคำขอจะต้องมีชื่อเป็นเจ้าของรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่มีอายุการใช้งานไม่เกิน 9 ปีนับตั้งแต่วันที่จดทะเบียนครั้งแรกนะครับโดยจำกัด 1 คนต่อ 1 คันและผู้ยื่นคำขอต้องมีใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะหรือใบขับขี่ในประเภทที่ใช้แทนกันได้ที่ยังไม่หมดอายุครับรถยนต์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันซึ่งอีกเป็นหนึ่งทางเลือกในการเดินทางของประชาชนนะครับกรมการขนส่งทางบกเน้นย้ำประชาชนใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันที่กรมการขนส่งรับรองเท่านั้นนะครับผู้ชมปัจจุบันเนี่ยมีแอปพลิเคชันที่รับรองแล้ว 6 รายนะครับก็คือ Hello Phuket Service บอนกุเอเชีย แคปโรบินฮูด Grab และ Air Asia Super App ครับซึ่งแอปพลิเคชันทั้ง 6 นี้นะครับกรมการขนส่งทางบกให้การรับรองจะมีความปลอดภัยไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการแสดงอัตราค่าโดยสารล่วงหน้าที่ชัดเจนโดยละเอียดในอัตราที่เป็นธรรมครับภาครัฐก็สามารถตรวจสอบได้นะครับมีประกันครอบคลุมตามที่กฎหมายคุ้มครองประกันภัยกำหนด เพื่อครอบความปลอดภัยและก็ให้ประชาชนได้รับบริการที่ปลอดภัยเป็นธรรมและหากเกิดอุบัติเหตุก็ยังได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายผู้ประสบภัยด้วยครับและหากผู้ใช้บริการพบปัญหาการให้บริการรถแท็กซี่หรือว่ารถยนต์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันสามารถร้องเรียนได้นะครับผ่านสายด่วน 1584 ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียนกรมการขนส่งทางบกโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องดังหลังข่าวนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ คืนนี้ผมสัตคุณ ดำเกลี้ยงและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ